สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตานะคะ เพราะเป็นช่วงที่มีการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์จะทำการย้ายในวันที่ 17 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคม ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนเต็มตรงนี้เนี่ยเราก็มาดูแนวโน้ม เรามาดูทิศทางนะคะ จะได้ไกด์ไลน์วางแผนชีวิตกันค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณนะ ในวันที่ 17 กรกฎาคม ไปจนถึง 16 สิงหาคม ก็ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนตรงนี้ ดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนั่นเองค่ะ มหาจักรหมายถึงเหนื่อยก่อน สบายทีหลัง มหาจักรหมายถึงต่อสู้ฝ่าฟัน ต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆนานา แต่สุดท้ายมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในจุดมุ่งหมายที่คุณกำลังทำหรือพยายามอยู่นะคะ ดาวพระอาทิตย์นะคะที่เป็นมหาจักรในครั้งนี้ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีตุลและดาวพระเสาร์เองก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในขณะนี้ ดาวทั้งสองดวงถือเป็นดาวธาตุไฟทั้งคู่นะคะ ไฟกับไฟมาเล็งกันย่อมส่งอิทธิพลย่อมส่งพลังถึงกันอย่างแน่นอนเพราะเป็นดาวคู่ธาตุนั่นเองนะ ดาวพระอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งที่ดีคือมหาจักร ดาวพระเสาร์ก็ได้ตำแหน่งที่มั่นคงแข็งแรงคือเกษตราธิบดี การทำมุมเล็งกันแบบนี้จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของการเงินอย่างมากเลยนะ การเงินของคุณจะมีเกณฑ์คล่องตัวมากขึ้น ชาวตุลมีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินก้อนนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินจากความรู้ความสามารถความพยายามของตัวเอง เพราะพันธุนะคะ นอกจากจะหมายถึงบ้านรถที่ดินหรือหลักทรัพย์แล้ว ยังหมายถึงความพยายามได้เช่นเดียวกันนี่ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคุณมีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดลาภผล ซึ่งลาภผลที่มันเกิดขึ้นกับคุณมันมาจากความตั้งใจ มาจากความพยายามของคุณนะคะส่งผลให้คุณได้มีเงินเพิ่มขึ้นได้มีรายรับเข้ามาดีมากขึ้นแล้วงานก็เป็นไปตามที่คุณต้องการงานก็ก้าวหน้ามีเครดิตมีชื่อเสียงนะชาวลัคนาราศีตุลถ้าคุณมีเป้าหมายที่จะทำงานใดงานหนึ่งให้สำเร็จลุล่วงในช่วงนี้ต้องพยายามเร่งมือต้องพยายามใส่ใจนะคะใส่ใจทุกกระบวนงานเลยนะคะทุกๆขั้นตอนเลยนะมันจะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จและได้ลาภผลจากงานที่คุณทำนั้นได้อย่างดีเลยทีเดียวเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะคะบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนได้เงินก้อนมาบางคนได้รับคำชมได้รับชื่อเสียงบางคนนะคะเอาผลงานตรงนี้เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวในการต่อยอดพัฒนางานแบบนี้ค่ะคือมันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากมีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะคุณมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนและในขณะเดียวกันในเดือนเดียวกันนี้ ไม่ใช่ในเดือนเดียวกันนี้คือความหมายคือตั้งแต่ 17 กรกฎาคมไปจนถึง 16 สิงหาในระยะเวลา 1 เดือนตรงนี้ก็มีโอกาสใช้เงินก้อนเช่นเดียวกันนะคะบางคนสงสัยว่าอ้าวแล้วใช้เงินก้อนหมายความว่าการเงินดีอย่างไรคำว่าการเงินดีไม่ได้หมายถึงแค่เงินเข้ากระเป๋าเราอย่างเดียวนะคำว่าการเงินดีการเงินคล่องตัวคือเงินออกจากกระเป๋าเราก็ถือว่าดีและคล่องตัวเช่นเดียวกันเพราะถ้าคุณไม่มีเงินนะคะเงินมันจะออกจากกระเป๋าคุณได้อย่างไรบางคนได้นำเงินไปซื้อบ้านซื้อรถบางคนนำเงินไป ลงทุนในธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าการเงินคุณกำลังดีคุณมีเงินเอาไปลงทุนมีเงินที่จะไปดาวบ้านมีเงินที่จะไปดาวรถมีเงินที่จะไป ต่อเติมบ้านนะคะซ่อมแซมรถอะไรอย่างเงี้ยนะคือตรงเนี้ยมันเป็นการใช้เงินตามวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการมันเป็นการใช้เงินตามความพึงพอใจไม่ใช่ใช้เงินไปกับเรื่องที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนอันนั้นก็คือมันจะเป็นเรื่องของรายจ่ายจุกจิกแล้วถูกต้องไหมคะแต่ถ้าคุณตั้งใจไว้แล้วว่าคุณอยากจะดาวบ้านคุณนำเงินไปดาวบ้านเลย 300,000 500,000 แบบนี้ค่ะคือมันเป็นการใช้จ่ายเงินก้อนแต่มันเป็นการเงินที่ดีเช่นเดียวกันเพราะได้มาในสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองนะคะอันนี้ก็อธิบายในเรื่องของคำว่าเงินดีให้เข้าใจกันนะชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์นำเงินไปต่อเงินมีเกณฑ์เดินทางไกลบางคนได้เดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเลยก็มีและชาวลัคนาราศีตุลก็มีเกณฑ์ได้เงินจากทางไกลบางคนได้เงินจากช่องทางออนไลน์ได้เงินจากการค้าระหว่างประเทศได้เงินจากคนที่อยู่ทางไกลแบบนี้ก็ได้นะคะเขาโอนมาให้คุณเขาใช้หนี้คุณนะซึ่งในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเก่าๆเข้ามาด้วยนะสำหรับชาวตุลค่ะ ส่วนในด้านการงานนะคะช่วงนี้อย่างที่บอกไป ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเลยสำหรับชาวตุลเพราะดาวพระอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวเจ้าเรือนโชคลาภดาวแห่งความสำเร็จ นะคะโคจรเล็งกับดาวพันธุคือดาวพระเสาร์ พระเสาร์ดาวดวงนี้เนี่ยไม่เคยให้ใครน้อยๆนะเวลาให้นี่ให้มากนะเพียงแต่ว่าเวลาให้คุณกับใครเนี่ยจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆซึมค่อยๆแทรกจะไม่ได้แบบให้แบบปุบปับทันทีทันใดเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลต้องอาศัยความพยายามให้มากในเรื่องของการงานคุณมีเกณฑ์ที่จะได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภจากงานนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงมีรางวัลได้เครดิตได้ความสำเร็จจากการลงมือทำช่วงนี้เหมาะที่จะสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆคุณเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆได้เลยมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างมากบางคนได้ต่อยอดได้พัฒนาจากงานเดิมบางคนหาช่องทางทำเงินใหม่นะคะส่วนชาวตุลท่านใดที่ยังว่างงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในช่วงนี้ด้วยชาวลัคนาราศีตุลคุณจะมีเป้าหมายใหม่ๆคุณจะมีความมุ่งมั่นใหม่ๆนะคะบางคนบอกว่าทีแรกเนี่ยเราวางแผนว่าเราจะซื้อบ้านตอนนี้ไม่ได้นึกถึงเรื่องบ้านและอยู่ห้องเช่าอยู่หอพักอยู่คอนโดไปก่อนนะคะตอนนี้กำลังวางแผนในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจแบบนี้ก็ได้นี่คือการเปลี่ยนเป้าหมายนะคะและหนึ่งในนั้นก็เป็นชาวลัคนาราศีตุลที่มีโอกาสจะเปลี่ยนเป้าหมายในระยะนี้นะแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเป้าหมายนั้นๆด้วยนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชาวลัคนาราศีตุลนะคะถือว่าก็มีมุมที่ดีนะสำหรับใครที่มีคู่คุณและคู่จะช่วยกัน support ซึ่งกันและกันดีมากใครเจอปัญหาก็ช่วยเหลือกันคนโสดนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจได้เจอคนผ่านในเรื่องของการงานผ่านในเรื่องของการเรียนนั่นเองค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ